เอาแล้วนะครับผมก็ขอสวัสดีทนคุกทุกคนนะครับผมก็พบกับเกม Tsugunohi นะครับผมกับผม TOFUKUNG นะครับ นะฮะคนดีดูได้คนขี้คุกก็ดูดีเช่นเคยนะครับผมนะก็เห็นเกมนี้นี่นะค่อนข้างจะหลอนพอสมควรนะผมก็อยากจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าเกมนี้นี่มันหลอนจริงหรือเปล่าผมจะกรี๊ดหรือเปล่าคือผมดูไม่จบนะเนื่องจากว่าผมมีแผนจะเอามา cast หลายรอบแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีนะเนื่องจากติดมิสโอไปกันเลยนะฮะเราจะไม่ชักช้าลีลาไปเลย
สวัสดีแฟนคลับหน้าใหม่ทุกคน ก็ไม่มีอะไรจะบอกมากหรอกเนาะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยล่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงล่ะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่บรรลัยเกินใจ ควรเอามาม่าขนมเครื่องดื่มมากิน และดูไปพร้อมกัน
มันใช่เหรอวะ น่าจะแบบว่าคำเตือนแนวนี้แหละแบบว่าใครที่เป็นโรคหัวใจอะไรอย่างนี้นะไม่สมควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณหัวใจวายตายห่าได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมใจผมแข็งแรงและแข็งแกร่งพอนะผมเชื่อมั่นในหัวใจตัวเองนะครับ มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะมาแล้ว สถานีต่อไปนะครับจากกรุงเทพไปบาบาบานะผมจากมณฑลไต้หวัน <laughs> ไม่ใช่อะไรอย่างคนละที่เลยนะฮะก็เป็นสถานที่นะที่นางเอกเราจะต้องข้ามเข้าไปนะฮะ ดูซิว่ามันจะหลอนยังไงเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ จุดจุดจุด สถานีต่อไป BTS บาบาบา นะครับใกล้จะถึงสถานีต่อไปแล้วขอให้ผู้โดยสารเตรียมลงและไปไกลๆส้นตีนซะนะครับ ฉันไม่รู้เลยว่าสถานีที่ต้องการนั้นใช่สถานีฉันอยากไปหรือเปล่านะ แปลมั่วแม่งเลยครับแล้วแต่ลมฉันว่าฉันควรพอการอ่านนิยายแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวคนจะมาชนขี้หน้าฉันเอาเนี่ย เดินต้องเดินต้องใช้ตัวไหนเดินน่ะอ๋อใช้อันนี้เดินโอเค โอ้ยเขาใช้เป็นรูปหน้าคนจริงๆเลยฮะในการเอามาทำเกมนะฮะหลอนพอสมควร เอ้ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะอ่านหนังสืออ่ะ อันนี้น่ากลัวน่ากลัวจริงไอ้เหี้ยในรูปโปสเตอร์น่ากลัวยิบหายเลยสัตว์ นะฮะโอ้โหดูครับผมอันนี้คืออะไรเดี๋ยวเอาเมาส์ออกครับเป็นการไม่เสียมารยาทนั่นเอง เฮ้ยรถไฟตรงข้ามครับมีการเฉี่ยวกันนะมีการแบบผ่านซึ่งกันและกันนะเราก็ไม่มองเขานะเราจะมองให้ตัวต่อไป แต่ว่าเอาตรงๆว่าผมว่าหน้าคนเนี่ยที่แบบเขาให้เราดูผมแม่งหลอนกว่าอีกนะเว้ยจริงหลอนแบบหลอนเลยอ่ะหลอนแบบรับไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะ เดินไปครับเดินไปเดินไปเดินไป ลุงดูอะไรอ่ะ โดจินไหมเนี่ย ลุงบอกเสือก <laughs> เฮ้ยเฮียขอโทษขอโทษแม่งกูด่าเสือกลุงหันเลย <laughs> ขอโทษลุงขอโทษขอโทษ ไอ้เฮียลุงแม่งเอากูเลย ลุงทำอะไรกันนะเด็กๆแม่ จุดจุดจุด
まもなく
โอ้ยรถไฟมึงดังยังวะโอ้โห
お出口は左側です。
สถานีต่อไปนะครับเป็นสถานีโคซุโอกะนะผมขอด้วยท่านผู้ชม เตรียมลงด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ยแต่หน้าโคตรหลอนเลยไอ้คนที่อยู่ด้านหน้ากูอะ ก๊อกก๊อกก๊อกหลักก็เปิดประตูอันหลักก็เปิดออกดู แอนึกว่าจะแว่กูไอสัตว์ถ้าเกิดแว่กูชกหน้ามึงนะเอาดิ ผีก็ผีครับคนก็อยู่ส่วนคน เอาละมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมกลับมาแล้วนะฮะก็ขอเชิญจุดจุดจุดมันก็จะจุดอย่างเดียวเลย
本日もご乗車誠にありがとうございます。
เธอน่ะ
まもなく到着しますので、
คงต้องการจะกินข้าวแกงกะหรี่มากสินะ
お降りのお客様はご準備ください。
เอาละเดี๋ยวก็ถึงเวลาแล้วแหละนะเดี๋ยวก็ได้แดกแล้ว ใช่ป่าวะไม่รู้แปลมั่ว <laughs> ลุงอีกแล้วลุงอีกแล้วลุงครับลุงไอ้เหี้ยโปสเตอร์ตรงนี้กูก็หลอนอยู่ดีอะโปสเตอร์แบบ มันน่ากลัวมากเลยเว้ยผมแบบไม่ไหวว่ะเดินหนีอย่างเดียวครับเดินเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว คือเอาตรงว่าผมว่าหน้าพวกเหี้ยเนี่ยหลอนกว่าผีอีก <laughs> มันไม่มีตาแล้วทำไมไอ้เหี้ยนั่นมันซีดจังวะ ลุงที่อยู่ข้างๆตรงผู้หญิงคนนะฮะผีสีผีทุยสีผิวเขาซีดมากเลยเว้ย เฮ้ยมึงยืนทำไมลงไป เฮ้ยทำไมมันไปอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งได้วะ บ้าไปแล้ว แล้วเดินผ่านแล้วมันก็เหมือนเงาสะท้อน โอ้โปสเตอร์โคตรหลอนเลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันอยู่ตรงข้ามวะ น้องอย่าไปมองครับน้องเดี๋ยวน้องก็ได้ไปอยู่ในโลกนั้นหรอก เอ้ยน้อง น้อง กูขอโทษกูไม่น่าแซวแม่งเลย เว้ยอีเด็กดอก อีเด็กดอกมึงทิ้งรอยกระจกไว้เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเธอเขาเช็ดยากรู้ไหมไอ้น้อง เดี๋ยวต้องเจอมิสเตอร์คลีนนะฮะทำความสะอาด
お忘れ物ないようご注意ください。
โอ้โหเด็กนักเรียนตรงข้างหน้านี่หลอนกว่าผมว่าแม่งหลอนเว้ย จริงถ้าหันมาเนี่ยกูต่อยมึงนะ อีเหี้ยหลอนว่ะ หลบไปนะฮะ จะออกนะฮะ ผมจะออกนะฮะผมก็จะกลับบ้านไปหาแม่นะไปกินแกงที่แม่ซื้อมาให้แค่นั้นเอง ไปแล้วครับใครร้องไห้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมานะกูหันกูชกมึงอะ คืนสยอง ครั้งที่สองแปลมั่วแม่งเลย ขอเชิญมิสเตอร์จุดจุดจุดมึงพูดอะไรไม่เป็นเลยงั้นมึงจะจุดอย่างเดียวเลย
ご乗車ありがとうございました。
เธอน่ะ
お出口は左側です。
อยากจะเข้าโลกวิญญาณกับเขาบ้างไหมล่ะ
お忘れ物ないようご注意ください。
ฉันมีโปรโมชั่นพิเศษนะสนใจไหม โปรโมชั่นอะไรมึงวะ ไม่ไปกูรักในโลกมนุษย์นะฮะผมจะอยู่กับทุกคนเพื่อนฝูงญาติพี่ น้องนะหลอนหน่อยเฮีย แล้วทำไมยืนสั่นอย่างนั้นน่ะ อันนี้ใช่พี่ติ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 คีโร่หรือทำไมตาแดงงั้นนะเพื่อนใช้ไอ้นี่เปล่าเนี่ยน้ำยาหยอดตานะรู้ช่วงนี้ดูซีรีส์บ่อยนะเข้าใจเข้าใจ พูดเฮียอะไรมึงอะกูไม่รู้เรื่อง ผมไม่คุยอะผมไม่คุย ผมไม่อยากจะคุยกับคุณนะครับผมไม่ชอบพี่หน้าคุณเลย อะไรโมเตลชีวะอย่ายืนดิมึงนั่งลงไปแต่ให้มึงยืน บ่นอะไรเอ้ยน้องน้องอย่ามามองพี่อย่างนี้พี่หวั่นไหวก็จะปะน้อง อย่ามองพี่อย่างนี้พี่หวั่นไหวนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไปยังวะน่าจะไปแล้วมั้งไอ้เหี้ยรอยกระจกยังอยู่เลยทำไมคนทำความสะอาดไม่ใช้คลีนทำความสะอาดสักทีนะครับเนี่ยมันสกปรกแล้วครับรู้ไหมท่านผู้ชม ลงไป โอ้โห นิยายอ่านไม่หนุกเหรอครับหรือว่าเมื่อคืนมึงอ่านจนตาแดงอะฮะ เป็นพระเจ้าจอร์จเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ พระเจ้านะมันคืออะไรกันผมงงมากเลยนะฮะ เดินต่อไปครับเดินต่อไป เอ้ยมึงปากมันโอ้โห
ご乗車ありがとうございました。お出口は左側です。お忘れ物ないようご注意ください。
เน้นเนียนครับเน้นเนียนปากมึงนี่ฉีกยันรูตูดเลยทีเดียวเชียวโอ้น่ากลัว หลอนนะหลอนอยู่นะเกมนี้ค่อนข้างจะหลอนตูดอยู่นะครับเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับวิ่งแล้วครับหนีแล้วครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกกระจาย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกูใส่หูฟังไงโอ้โหไอ้เหี้ยกูจะกรี๊ดเมื่อกี้ เช็ดแม่ โอ้โหแทบกรี๊ดย่า
ご乗車いただきありがとうございました。
มึงนี่นะไม่เข็ดไม่หลาบยังนั่งรถไฟขบวนเดิมอยู่อีกอะฮะ
まもなく到着しますので、お手回り品などお確かめの上、
อยากตายมากหรือยังไงกันหรืออยากเป็นเพื่อนวิญญาณ
出口までお進みください。
เฮ้ย ผมก็ไม่ได้อยากจะตายหรอกครับแต่ว่าน้องเข้ามาเองอ่ะผมก็มีหน้าที่แบบเป่าประกาศให้ทุกคนรู้โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ดูซีรีส์เนี่ยกูรู้เมื่อคืนมึงดูซีรีส์มากใช่ไหมล่ะตาเลยแดงฉ่ำมาเช่นน่ะ รู้นะรู้นะ มึงจะหันมาใช่ไหมล่ะ ตามเกมมึงนั่นไงหันมามองกูกูหวั่นไหวนะจ๊ะอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เฮ้ยมึงก็เกาะหลังพ่อมึงงั้นนะมึงหลบไปเลยนะมึงไม่ต้องมาเกาะหลังให้กูเห็นไอ้เหี้ยกูหลอน ขำหาอะไรขำทำไมไม่ได้อยากรู้จัก เอาฮะเขาเล่นโทรศัพท์นะ ถ้าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการเล่นโทรศัพท์เนี่ยไอ้เหี้ยมองตาแดงมึงอย่าใช้ในวงแหวนได้ไหมอ่ะก็บอกแล้วไงว่ายิ่งใช้มันยิ่งปวดตาไอ้ ตามเรื่อยๆเลยเว้ยไอ้เหี้ยนี่ตามไม่หยุดโอ้ไอ้กระจกเหี้ยนี่ก็ยังอยู่อีกเย็ดแม่มึง เฮ้ย เฮ้ย ห่วย ตกกระจาย แม่งต้องเซ็นเลย มึงจะหันมาทำไมเรา ไม่ต้องหันมา ก็ต่างคนก็ต่างอยู่สิครับโอ้โห แม่งอันตราย danger ประตูนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ น้องอะน้องมาอยู่อะไรตรงนี้อะน้องเอาโห ประตูใช้ไม่ได้เหรอมึงก็อ่านออกเดี๋ยวว่าประตูมันพังอะ แย่แล้วสิจะทำยังไงดีล่ะเดินต่อไปครับ หาทางออกขบวนต่อไปเพื่อชีวิตและทรัพย์สินของท่านโอ้โหลุง เมื่อคืนมึงก็ดูซีรีส์อะไรอ่ะลุงดูอะไรอ่ะโอ้โหเหี้ยครอบครัวตาแดงมาเชียร์ แม่งแดงก่ำทุกคนเลยอ่ะ กูข้ามมาโลกวิญญาณใช่ไหม โอ้โห ใช้ยาสีฟันคอเกตใช่ไหมครับเนี่ย ฟันขาวนะครับ ไปแล้วครับโอ้โห ลุงก็ดูละครของเขาด้วยเหรอโอ้โหลุงหักให้กูดูด้วย ลุงไม่ต้องหักให้ผมรู้ก็ได้ผมรู้ว่าคอลุงแข็งแรง เฮ้ยเหี้ย ลุงโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ตามจังเลย มึงอยากได้ลายเซ็นกูเหรอเนี่ยกูมอบให้ก็ได้ฟรีๆมึงเอาไหมอ่ะกูให้โอ้ยอ้าวทำไมกูไปอยู่ตรงนู้นเอาสวัสดีจ้ากูอยู่โลกนู้นซะงั้น อ้าวทุกคนเริ่มหายเรียงตัวนะฮะ เอ้ยอย่ามายุ่งกับกูกูแค่จะกลับบ้านเฉยๆอ่ะ เริ่มย้ายไปฝั่งนู้นกันหมดแล้วนะฮะ น้องมามองพี่ทำไมอ่ะพี่หวั่นไหวก็บอกแล้วไงว่าอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ น้องอย่ามองพี่เขิน ไปแล้วครับรถไฟแห่งมรณะมันไปแล้วครับ
まもなく到着します。
วิญ
今一度
ก็
お手回り品などお確かめください。
ทำไมเธอมานั่งขบวนรถไฟรถนี้ล่ะ ก็รู้นี่ว่าวิญญาณมันหลอนนะแถวเนี้ย ฮะหรืออยากลองดี หรือยังไง เดินครับเดินต่อไปให้โลกเขารู้ฮะว่าผมเนี่ยแม่งที่สุดเหมือนกัน โอ้
本日もご乗車
พูดอะไรอะฟังไม่รู้เรื่อง
ありがとうございます。
ขอบคุณที่ใช้บริการรถไฟขบวนนี้
お出口
สถานีต่อไปคือสถานีแห่งวิญญาณ
左側です。
ใช่ป่าวะกูแปลถูกปะ ใช้สัญชาตญาณในการแปลล้วนๆเลยนะฮะ โอ้โห ข้างหลังญาติเต็มเลยนะน้อง น้องวันเชิญญาติเหรอโอ้โหแดงกล่ำมาเชีย น้องครับน้องทำบุญทำกรรมไม่ใช่ทำบุญกับเขาบ้างนะลูก คืนมรณะครั้งสุดท้ายปะวะ ไม่น่าจะใช่ครั้งที่3หรือ4ไม่รู้จำไม่ได้ อย่ามองตาโอ้โหรถไฟแม่งแดงเถือกมาเชีย
ご乗車いただき
หนูนั่ง
ありがとうございました。
ขอบคุณที่ท่านผู้โดยสารมาใช้ขบวนรถไฟขบวนนี้
まもなく到着し
กับผมเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้บริการพวกท่าน
お手回り品などお確かめ。出口まで
ขอบคุณมาก
お進みください。
โอ้โห แดงก่ำจากนอกรถเลยนะมึงอ่ะเป็นไรลูกตัวซีดๆสงสัยไม่มีใครสนใจครับ นี่ไงเป็นไงบอกแล้วว่าทำตัวให้น่าสนใจหน่อยเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบมีหน้ามีตาในสังคมก็แบบนี้นะตัวจะบางๆมองเลยนะโอ้ใครอยู่ข้างนอกไม่คุ้นเคยเราไม่คุ้นกันเลย ผมว่าเขาโอ้ยไอ้เหี้ย ก็โอ้โหมีเลื่อนถลายให้กูดูด้วยรถไฟทำไม่ทำความสะอาดกันเลยแหละครับลูกแหมแม่มงแม่บ้านมึงจ้างมาทำไม น้องออกมันไม่ต้องเล่นเหรอน้องเล่นตรงนั้นน่ะดีละพี่ขอโทษเล่นตรงนั้นแหละ โอ้ยน้องเอ้ยน้องจะส่องอะไรนักหนาลูกส่องมาใต้กับส่องกระโปรงไปมาส่องกระโปรงพี่เลยไหมล่ะลูกเอ้ย โอ้โหน้องนี่ตัวซีดมาเชียวนะบางมาเชียว รถไฟแห่งวิญญาณนะฮะ เดาๆว่าใช่ โอ้โหอันนี้ดูละครดึกเข้าใจแหละตาแดงกล่ำมาเชียวกล่ำจนสลบไปเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยกูตกกระจาย โอ้โหมึงยังไม่จบไม่สิ้น อะไรพูดอะไรกันฟังมาดูเรื่อง ไปแล้วครับไปแล้วครับจุดนี้ไม่อยู่แล้วนะผมไม่รู้ว่าเขาบ่นพึมพำพึมพำอะไรไม่รู้นะเราก็จะไปในที่ที่ของเรานะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะ น้องมึงกลายร่างเหรอ ผมก็แค่จะเดินต่อผมโอ้ยอีป้า มึงมาทั้งญาติตระกูลเลยนะ มาครบในขนาดนี้มึงโอ้มือใครอะไม่คุ้นไม่คุ้นไม่รู้จักไม่จับซะด้วย ไม่จับมือครับกลัวโควิดช่วงนี้ โอ้โห โอ้มาทั้งญาติเลยเว้ย แม่งมาทั้งครอบครัวเลยกูไปแล้วอย่าทำกู โอ้โห อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นหน้านะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ไม่ต้องมองกูกูกลัวแล้ว ไม่ต้องมาแคร์กูก็ได้ กูรู้ชีวิตมันไม่ง่าย เฮ้ยอะไรผ่านกูแวบๆวะ มึงจะยิ้มทำไมอะกูไม่อยากรู้จักหน้ามือโอ้ยิ้มใหญ่เลยอะ เหี้ยโอ้โห น้องอีกแล้วโอ้อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์พี่แค่จะไปซื้อของเฉยๆพี่ไม่ได้อะไรโอ้โห ยิงยวดยิงยวดยิงยวดและยิงใหญ่
車内の立て付けが
โอ้โหไอ้เหี้ยหัวลอยได้เชียว
大変悪くなる
โอ้ผมไม่แค่จะกลับบ้านนะกูแค่จะไปกินแกแค่นั้นเองฮะแค่อยากกลับไปหาพ่อแม่เองอย่าทำร้ายคนอย่างกูเลยไม่เอา
気をつけてお進み。申し訳ありません。
โอ้ยเหี้ยโอ้โหมือยังขาดโชว์กูอีกโอ้โหขาดเรื่อยๆ เออมันขาดให้หมดเลยไป นี่ที่นี่ขาดอีกเอาไม่ขาดด้วย โอ้โห ไม่ขาดก็บ้าแล้วแม่งมาเป็นขโยง โอ้โหมาเป็นนะ เอ้ยรถไฟมึงกูว่ามึงเปลี่ยนขบวนแล้วไปนั่งตัวอื่นเถอะไอ้เหี้ยมึงโดดลงไปเลยก็ได้เนี่ย เมื่อกี้น้องบอกกูเห็นอะไรวะมึงยังไม่รู้เหรอมึงเห็นอะไรอ่ะมึงมาเป็นญาติแล้วชิบหายละ อ้าว อันนี้น่าจะเป็นรถไฟ ราคาถูกนะฮะรถไฟสนิมเขลอะ อ๋ออย่าบอกว่าเราสลับร่างกับอีกคนนึงไปอยู่ในโลกของวิญญาณแทนมัน เดาเลยว่าใช่ ไม่นะไม่ทำไมตัวของฉันไปอยู่นั่นได้อะและที่กูอยู่นี่คืออะไรวะ โอ้โหมาทุกตระกูลมาครบทั้งญาติทั้งพี่น้อง
お出口右側です。
ไอ้เหี้ยวันรวมญาติปะเนี่ย
右側です。
อ้าวน้องกูไปด้วยเลยมึง โดนดึงวิญญาณไปเรียบร้อย อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เป็นไงมึงไม่แคร์ไอ้โดนเลยมึง น้องน่าสงสารน่ะ นั่นแหละครับเกิดอะไรขึ้นในที่แห่งนี้ ทำไมรถไฟถึงได้ร้าง เพราะเนื่องจากว่า วิญญาณเหล่านั้นยังมีความอาฆาตแค้นก็เป็นได้ ผมไม่สามารถจะเดาสิ่งใดได้นะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควร นะครับท่านผู้ชมนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อยากให้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไรด้วยและก็แชร์คลิปไปเพื่อนๆดูด้วยนะครับ สตาฟ ห้องพนักงานนะครับ อ๋อจบแล้วนะฮะจบแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เหมือนกันนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอบคุณที่รับชมมากนะครับ ไปละ